เรื่องลี้ลับครูนาฏศิลป์ สวัสดีครับผมตำนาน channel วันนี้ตำนาน channel มาพาพบกับครูนาฏศิลป์ เป็นตำนานลี้ลับ โรงเรียนเราในอดีตเคยมีครูคนหนึ่งที่ชื่อว่าครูวิภา ซึ่งเป็นครูที่เน้นระเบียบมาก และอีกอย่างท่านเป็นครูที่มีทักษะทางด้านวิชานาฏศิลป์มาก ซึ่งท่านก็เป็นที่รู้จักในวงการนาฏศิลป์ไทย และอีกอย่างครูวิภาเน้นในเรื่องมารยาทมาก จนมาวันหนึ่ง ครูวิภาป่วยหนัก จนต้องเข้าโรงพยาบาล จนกระทั่งวันหนึ่งคุณวิภาได้ตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาล เพื่อจะมาซ้อมรำเพื่อส่งเด็กๆ นักเรียนไปแข่งรำไทย ซึ่งเรื่องนี้บรรดาเด็กที่เรียนกับครูวิภาต่างรู้เรื่องดี ในคืนนั้นแต่เมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆครูวิภาเกิดอาการไออย่างหนัก จึงตัดสินใจไปเอายาที่ห้องพักครูนาฏศิลป์ แต่ช่างโชคร้ายครูวิภาได้เสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุ ณห้องพักครูนาฏศิลป์แห่งนั้น ซึ่งปัจจุบันยังมีคำถามคาใจว่า ครูวิภาได้เสียชีวิตใด ซึ่งเป็นปมที่ไม่มีใครตอบได้ ซึ่งต่างก็คาดเดากันว่าเป็นอาการคงทรุดกระทันหัน ซึ่งเรื่องนี้จึงได้เกิดคำพูดสั่งสอนที่ครูนาฏศิลป์ทุกรุ่น ต่างพร่ำสอนว่าตั้งวงสวยให้เหมือนครูวิภา นี่เป็นสุภาษิตที่ทุกคนในโรงเรียนที่เคยเรียนวิชานาฏศิลป์ทุกๆรุ่นได้ยิน กัน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นล่าสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีคำสั่งว่าจะทำการรื้อห้องนาฏศิลป์ไทย แต่ก็ไม่ทันได้ย้าย คืนนั้นช่างที่มาทำการย้ายของออกจากห้องต่างหลอนไปตามๆกัน เพราะคืนนั้นทุกคนต่างเห็นเหมือนกันว่านางรำมารำอยู่บนห้องนาฏศิลป์ ไม่ใช่แค่วันเดียวแต่ทุกวัน จนช่างไม่กล้าไปย้ายสิ่งของออกไปไหน ปัจจุบันห้องนาฏศิลป์ก็ยังคงอยู่ หลายคนเชื่อกันว่า เป็นความศรัทธาแห่งครูวิภาที่ยึดมั่นในความเป็นครูนาฏศิลป์นั่นเอง